สร้างรายได้จาก YouTube ปี สองพันสิบเก้า มันจะสามารถทำเงินอยู่ได้ไหม แล้วมันมีข้อควรระวังอะไรบ้าง วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube ครับ อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ดนะครับ พี่น้องหลายท่านครับ เป็นกังวลนะว่าเอ๊ะ ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยครับ YouTube นะจะสามารถที่จะทำเงินสร้างรายได้ให้กับยูทูบเบอร์ได้เหมือนเดิมหรือเปล่า แล้วก็มีข้อควรระวังต่างๆอะไรมากขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวนี้นะครับผมได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดมานะ จากการอ่านตามเว็บไซต์ของ YouTube เอ่ยจากการที่เพื่อนๆหลายคนครับ สอบถามมาผมนะครับ นะผมก็เอาคำถามนั่นแหละ มารวบรวมเป็นข้อมูลทั้งหมดครับ ในสิ่งที่เราจะต้องระวังนะครับผมนะ รับรองว่าคลิปนี้ทุกคนเนี่ยถ้าดูจบปุ๊บจะปลอดภัยแน่นอนครับ คือหมายความว่าช่องจะไม่โดนปิดครับผม ไปดูกันได้เลยนะครับผมนะ สร้างรายได้จาก YouTube สองพันสิบเก้า ทำเงินได้ไหมครับผมนะ ก่อนอื่นเลยครับเผื่อบางคนนะครับยังไม่รู้นะว่ากฎหมาย YouTube คืออะไร คือถ้าเราครับมีวิดีโอนะครับนะแล้วมีคนดูทั้งหมดครับถ้ามากกว่า สี่พัน ชั่วโมงเท่าเท่าไหร่นะครับผมก็แล้วแต่นะ ถ้าสมมติว่ามีร้อยคลิปคนดูดูทั้งหมดร้อยคลิปแล้วมากกว่า สี่พัน ชั่วโมง ก็คือผ่านกฎตัวแรกไปแล้วนะแต่ยังไม่พอก็คือจะต้องมีคนติดตามอีกทั้งหมด หนึ่งพัน คนนะครับผมนะอันนี้คือกฎหมายของ YouTube เราต้องผ่านอันนี้ก่อนนะครับผมนะซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าโอ้ยจาน มันฟังแล้วเนี่ยดูเหมือนยากนะแต่จริงๆมันไม่ยากครับผมเพราะว่ามีพี่น้องรู้จักกันหลายคนครับใช้เวลาบางท่านเนี่ยไม่ถึงสองเดือนเลยก็ผ่านกฎใหม่ได้แล้วครับผมนะช่อง YouTube ของพี่น้องแต่ละคนนะครับผมก็เหมือนกับเจ้าตัว แผงผลไม้อันนี้ครับผมเห็นไหมครับอันนี้นะครับผมก็คือนี่เจ้าตัวอันนี้คืออะไรเนี่ย <laughs> งงครับอันนี้ก็คือเป็นช่องช่องหนึ่งก็คือแผงหนึ่งอันนี้ส้มหรือเปล่าเนี่ยก็คือแผงหนึ่งอันนี้คือมะม่วงก็แผงหนึ่งครับคือมันจะยังสามารถที่จะหาเงินได้อยู่ตามปกติเลยนะครับผมก็คือแผงใครแผงมันแผงของผมนะครับผมก็ทำคลิปกับแนวให้ความรู้ทางด้าน YouTube ด้านทำวิดีโอ แผงของท่านอื่นอย่างเช่นสอนทำอาหารอีกคนนึงรีวิวของเล่นอีกคนนึงแคสเกมแต่ละคนแต่ละแผงก็สามารถที่จะทำเงินได้อยู่เหมือนเดิมครับในปี สองพันสิบเก้า ครับ แต่ มันจะมีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับผม เนื่องจากว่าณตอนนี้ครับแผงของขายผลไม้นะครับผมนะหรือช่องแต่ละช่องเนี่ย มันมีมากมายมหาศาลเลยครับผมนะเขาเลยต้องมีกฎเกณฑ์ที่เข้มมากยิ่งขึ้นในการควบคุมไม่ให้แผงแต่ละแผงนะครับผมเล่นนอกกติกาครับเช่นเอาผลไม้ไม่ดีมาขายนะครับหรือว่าเป็นการหลอกลวงนะบอกว่าขายส้มแต่ตัวเองนุ่นไม่ได้ขายส้มหรอกเอาอะไรนะเอาแป้งมาทำเป็นส้มอย่างเงี้ยสมมุตินะครับเขาเลยต้องมีกฎกติกาเพิ่มมากขึ้นครับ นี่เห็นไหมครับกฎกฎกติกาที่นี้ก็คือ YouTube จะเข้มงวดมากขึ้นเยอะเลยนะครับในปี สองพันสิบเก้า ครับผมนะมีโอกาสที่จะชักใบแดงปุ๊บก็คือปิดช่องของคนที่ทำผิดกฎเนี่ยเยอะมากเลยครับผมนะ ผมว่าไม่ไม่ใช่จะเป็นปีหน้าปี สองพันสิบเก้า แล้วครับผมนะตอนปลายปี สองพันสิบแปด ครับ YouTube ก็เข้มมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับผมมีกฎเกณฑ์ต่างๆที่ออกมาในช่องของ YouTube ครับที่เขาเนี่ยเขียนไว้เพิ่มเติมแล้วก็เขียนอย่างละเอียดมากขึ้นเดี๋ยวผมจะมาย่อยเล่าให้ฟังครับผมสิ่งที่ผมเจออย่างเป็นประจำเลยนะครับณตอนนี้ก็คือมีพี่น้องหลายคนโอ้โหนะส่งข้อความมาให้ผมเต็มเลยบอกว่าอาจารย์ผ่านกฎใหม่แล้วแต่ YouTube ไม่อนุมัติทำอย่างไรดีครับผม นะเหตุผลก็คือเราทำผิดกฎเขานั่นแหละนะเขาเลยไม่อนุมัติครับผมนี่นะครับที่ผมเจอประจำเลยนะครับพี่น้องส่งมาบอกว่าโอ้อาจารย์เนี่ยผ่านกฎแล้วปุ๊บเนี่ย นะครับเขาก็บอกว่าขออภัยช่องของคุณไม่ได้รับอนุมัติให้สร้างรายได้ครับผมนะเจอบ่อยมากเลยนะ ข้อดีของณตอนนี้คืออะไรรู้ไหมครับคือ YouTube นะครับเขาเรียกได้ว่ายังใจดีอยู่นะ คือเขาเนี่ยครับยังอนุโลมว่าให้คุณเนี่ยครับสามารถที่จะกลับไปแก้ไขช่องของคุณก่อน โดยมีระยะเวลากำหนดนะครับนะว่าจะสามารถส่งใบสมัครได้รอบที่สองครั้งต่อไปเมื่อไหร่ครับผมนี่เห็นไหมครับเขาบอกเลยนะบอกว่าตอนนี้ช่องของคุณไม่ได้รับอนุมัติให้สร้างรายได้แต่คุณจะสมัครเข้าได้อีกครั้งนะครับในอีกสามสิบวันคือให้มีเวลาให้เรามีอะไรให้เราเนี่ยแหละนะครับอีกหนึ่งเดือนในการปรับปรุงช่องครับผมและที่ดีกว่านั้นคือเขาบอกมาด้วยนะครับนะว่าช่องของเรามันผิดตรงไหนเราจะได้ไปแก้อย่างถูกต้องนั่นเองครับผม ยกตัวอย่างช่องนี้ครับผมนะเขาบอกเลยนะว่าเหตุผลเนี่ยที่เขาไม่อนุมัติให้สร้างรายได้คือเอาเนื้อหาที่นำเนี่ยที่ซ้ำๆนะครับเอามาอัปโหลดใหม่ครับผมนะอย่างเช่นเราทำเนื้อหา กินปลานะครับเสร็จแล้วครับผมอัพไปแล้วรอบนึงเราก็เอาคลิปเดิมนั่นแหละที่กินปลาเหมือนเดิมนั่นแหละนะอาจจะเติมนุดเติมนุ่งเติมนี่นิดๆหน่อยๆใส่ติ๊กเกอร์สักตัวสองตัวใส่ตัวหนังสืออีกข้อความหนึ่งแล้วก็อัพใหม่อย่างนี้ YouTube มันบอกมันมองว่าเป็นการทำซ้ำมันเลยไม่อนุมัตินั่นเองครับผม นะเห็นไหมนี่คือข้อดีครับเขาบอกตรงๆเลยนะว่าเขาไม่อนุมัติเพราะอะไรเราก็ไปแก้ไขในส่วนนี้ได้เลยครับผมนะในอีกสามสิบวันแล้ววันที่สิบเอ็ดมกราคมค่อย ไปจัดการสมัครเข้าร่วมเปิดสร้างรายได้ใหม่อีกรอบหนึ่งครับผมอันนี้คือข้อดี ของ YouTube นะตอนนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเขายังใจดีอยู่นะ ต่อมาครับบางคนจะบอกว่าโหจานอย่างนี้ทั้งกฎใหม่เอ่ยทั้งกฎใหม่ผ่านแล้วปุ๊บก็ไม่แน่ใจว่าจะได้เข้าร่วมโปรแกรมการหารายได้อีกหรือเปล่ามันยากขนาดนี้ทำไงดีจาน คำตอบก็คือ มีคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้ครับผม นะคนอื่นมีแขนมีขามีลูกตามีจมูกเหมือนเราทุกอย่างทำไมเขาทำได้ครับผมเราก็มีเหมือนกับเขานั่นแหละเราก็ต้องทำได้เช่นเดียวกันสินะผมมี case study เคสหนึ่งครับผมพี่คนนี้ครับเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนนะครับผมซึ่งผมก็รู้จักกับเขาดีนะเพราะว่าเมื่อก่อนผมก็เป็นครูเหมือนกันนะอายุห้าสิบกว่าแล้วนะเรียกได้ว่าเป็นสวเต็มตัวเลยนะแต่เขานะครับใช้ระยะเวลาในการที่จะเรียนรู้ฝึกฝนนะครับแล้วก็ทำคลิปอย่างจริงๆจังๆครับผมนะใช้เวลาประมาณสามเดือนก็สามารถผ่านกฎใหม่ได้แล้วครับผมไปดูคลิปของพี่เขาดีกว่านะครับ
สวัสดีค่ะ คีโตง่ายๆ by นะแจงมาพร้อมกับบราวนี่คีโตสูตรเจค่ะ ส่วน vanilla extract ถ้าไม่แน่ใจว่าของเรามีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ไหมก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เริ่มด้วยการบด flaxseed ให้ละเอียด ใส่กับน้ำที่ผสมผงกาแฟ เมื่อบราวนี่ของเราเย็นตัวลงแล้ว ตัดแบ่งเป็นชิ้นตามชอบเลยค่ะ แล้วจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ เทศกาลเจปีนี้ มีขนมอร่อยๆไว้รับประทานแล้วล่ะค่ะ
นี่นะครับช่องของพี่แจงนั่นเองครับผมนะชื่อช่องว่าคีโตง่ายๆ by นะแจงครับคือพี่เขานะครับชอบกินอาหารคีโตไงนะอาหารแนวเนี้ยเนี่ยก็คือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะกินไขมันไม่กินแป้งนะครับซึ่งผมอาจจะไม่รู้รายละเอียดนะครับผมนะเนี่ยเขาเริ่มต้นทำช่องแบบเรียกได้ว่าจริงๆจังๆเนี่ยแค่สามเดือนเองนะครับผมแล้วเขาก็ผ่านกฎของเจ้าตัว YouTube แล้วครับผมเห็นไหมนี่แหละครับผมนะ อย่างที่ผมบอกในหลายๆคลิปก็คือถ้าเราทำในสิ่งที่เรารักแล้วเนี่ย เราจะทำไปแล้วมันก็จะเพลินไปเรื่อยๆ เราไม่ต้องไปนั่งคิดนะครับนะว่าโอ้เมื่อไหร่จะผ่าน พอเราเพลินเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะผ่านกฎเองแบบอัตโนมัติครับผม คนดูเขามาดูคลิปเราแล้วเนี่ยเขาก็จะเห็นเลยนะว่าเราเนี่ยทำคลิปไปแล้วก็มีความสุข พอคนดูมีความสุขนะครับ ยอดคนติดตามยอดวิวเราก็จะเพิ่มขึ้น แล้วเราก็จะมีโอกาสผ่านกฎแบบง่ายๆ เท่านั้นเองนะครับผม เห็นไหมครับ อย่าลืมครับ ผมบอกทุกคลิปเลย ต้องเริ่มต้นทำคลิปจากสิ่งที่เรารักก่อนนะครับผม อย่าทำตามกระแส เพราะกระแสในตัวนั้นเนี่ยเราอาจจะทำไม่เป็น เราอาจจะไม่ชอบ ทำไปไม่นานเราก็ต้องเลิกทำครับผม เห็นไหมครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ดีของพี่แจงเลยครับผมนะ สวแล้วนะครับ ความรู้เรื่องวิดีโอตอนแรกคือศูนย์ไม่เป็นเลย ใช้เวลาค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ ฝึกไปถ่ายไปนะครับ แล้วมาถามผมไปว่าตัดต่อนี้เป็นยังไงยังไง ผมก็แนะนำหนึ่ง สอง สาม สี่ ปรับปรุงไปมันดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ผ่านกฎได้ครับผมนะ ต่อมาครับ นี่ครับ อันนี้เป็น ห้า ข้อควรระวังครับผมนะ ถ้าไม่อยากโดนปิดช่องครับผมนะ ในปี สองพันสิบเก้า อย่างผมบอกครับนะ กฎเข้มขึ้นเรื่อยๆ แต่ยังทำเงินได้อยู่ครับผม ห้า ข้อนี้ครับ เป็น ห้า ข้อที่หลายๆท่านทำผิดเป็นประจำนะครับ แล้วผมก็ไปอ่านกฎของ YouTube อยู่แล้วเนี่ย มันผิดจริง ผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่ากฎข้อไหนบ้างครับผมนะ ดูแล้วครับผมนะ ทำตามครบ ห้า ข้อเมื่อไหร่ รับรองว่าช่องเรามีโอกาสโดนปิดน้อยมากๆครับผม ไปดูข้อแรกกันเลยนะครับผม ข้อแรกนี่สุดๆเลยครับผม ก็คือผมเห็นพี่น้องในช่องผมครับ ผิดกันเยอะ เยอะมากๆเลยครับผมนะ คือเขาบอกว่าเราไม่อนุญาตให้คุณเสนอที่จะติดตามช่องของครีเอเตอร์คนอื่นๆ ก่อนเพียงเพื่อแลกกับการให้พวกเขาเนี่ยติดตามช่องของคุณกลับ หมายความว่าห้ามฝากช่อง ห้ามแลก sub ห้ามพูดว่ากดมากดกลับ ห้ามไปคอมเมนต์ในวิดีโอว่าฝากช่องด้วยนะ แลก sub กันกดมากดกลับ อันนี้เนี่ยมันผิดกฎของ YouTube แล้วนะครับผม เขาเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรมาแล้วนะครับผม เห็นไหมครับ อันนี้ต้องระวังดีๆนะครับผม นี่เขาบอกเลยนะครับนะว่าเนี่ยถ้าเราทำแนวนี้นะครับผม เราจะได้มีโอกาสสูญเสียจำนวนสมาชิกนะครับ เพราะว่าเขาจะมีการการเนี่ยกวาดล้างไอ้เจ้าตัวการกด sub ที่มันผิดแปลกวิธีไปนะครับ แล้วเขาบอกอีกนะว่าอาจจะได้รับการประท้วงครับผม ตามข้อกำหนด หรืออาจถูกยุติช่องครับผม เห็นไหมครับ เต็มเต็มเลยนะครับผม นะ นี่ ห้ามฝากช่องแลก sub ในคอมเมนต์ก็ไม่ได้นะครับผม นะ แล้วก็ห้ามใช้บริการนะครับผม จากซื้อผู้ติดตามก็คือว่าเราอาจจะไปซื้อบริการเพิ่ม sub เพิ่มยอดวิวอันนี้ห้ามทำนะครับผม เพราะว่ามันมีความเสี่ยงอาจจะโดนปิดช่องได้ครับผม นะหลายคนจะบอกว่าเอาจารย์แล้วถ้าพูดในคลิปนี้ในคลิปวิดีโออ่ะบอกว่าเนี่ยเอาละครับผมนะอย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับอย่างเงี้ยครับมันยังโอเคอยู่นะครับผมนะอย่างนี้ยังโอเคอยู่แต่ไม่ใช่ว่าเราตามไปคอมเมนต์ใต้วิดีโอของคนอื่นแล้วก็บอกว่าฝากช่องด้วยนะกดมากดกลับอย่างนี้ไม่ได้แต่ถ้าเราพูดในคลิปวิดีโอของเราเนี่ยครับบอกว่าเนี่ยเออดูคลิปนี้แล้วครับอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างนี้นี่มันโอเคมันยังทำได้อยู่นะครับผม โอเคไหมครับนะข้อนี้นะครับที่เราหลายคนผิดกันนะครับผมเพราะว่าผมดูคอมเมนต์ที่ไรเนี่ยมีแต่อย่างนี้เต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเลิกทำครับเพราะว่ามันผิดกฎเต็มๆนั่นเองครับผม อันนี้คือข้อแรกนะครับผมนะ นี่ตัวอย่างครับฝากช่องด้วยนะครับในคอมเมนต์เห็นไหมกดมากดกลับอย่างเงี้ยแหละนะครับมีโอกาสที่จะโดนปิดช่องได้ครับผมนะห้ามทำอย่างนี้เด็ดขาดนะครับพี่น้องโอเคไปดูข้อสองกันต่อเลยนะครับอ่าข้อสองครับ คือเนื้อหาที่เป็นอันตรายให้โทษนะครับผมนะก็โดยเฉพาะเด็กๆนี่แหละ ห้ามทำนะผมสรุปออกมาเลยครับก็คือว่า เราห้ามทำคลิปเกี่ยวกับว่าแนวแกล้งคนนะนะ แกล้งคนเช่นแกล้งผลักคนแกล้งเด็กทำให้ให้เด็กร้องไห้นะครับหรืออาจจะเป็นกิจกรรมที่มันดูแลอันตรายเช่น เราไปวิ่งกระโดดลงไปหน้าผาสมมุตินะครับนะหรือว่าไปเอากรวยไปตั้งไว้ให้รถมาพุ่งชนให้แล้วก็ถ่ายคลิปดูฮาๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะกิจกรรมที่มันเป็นอันตรายห้ามทำนะครับผมนี่อันดับแรกนะอันนี้ต้องระวังไว้ให้ดีครับนะโดยเฉพาะ แนวครอบครัวแนวเด็กครับผมที่ทำคลิปแนวแกล้งเด็กเนี่ยห้ามทำเลยนะเพราะว่ามันผิดกฎของเจ้าตัว YouTube ครับ อีกอันนึงครับผมก็คือในคลิปของเราครับห้ามลิงก์ไปยังเว็บผิดกฎหมายครับเช่นการพนันหรือยานะครับยกตัวอย่างเช่นในคลิปของเรานะครับอาจจะมีโลโก้ปุ๊บบอกบอกบอกมาว่าเนี่ยให้ไปที่เว็บนี้ซึ่งเว็บนี้ครับเป็นเว็บไซต์การพนันอย่างเงี้ยมันผิดกฎ YouTube ครับผมมีสิทธิ์โดนปิดช่องได้นะครับผมนะยกตัวอย่างเช่นนี่เห็นไหมครับในคลิปวิดีโอครับมีลิงก์บอกชัดเจนเลยว่านี่ครับเว็บนี้การพนันบอลไปที่ ไลน์ แอดไปที่เบอร์โทรอย่างนี้ไม่ได้ครับผมผิดกฎอาจจะโดนปิดช่องได้นะครับ บางคนหัวหมอครับไม่วางลงไปในวิดีโอแต่วางลงไปที่ไหนครับที่เจ้าตัว description หรือคำอธิบายใต้วิดีโอครับเห็นไหมครับนี่บอลหวยมวยคาสิโนครบกดสมัครเลยพอคนกดเสร็จปุ๊บนะครับจะวิ่งไปที่เว็บไซต์การพนันบอลอันนี้ก็ผิดกฎครับผมมีโอกาสโดนปิดช่องเช่นเดียวกันนะครับผม นะเราพยายามทำอะไรที่มันขาวๆนะครับจะดีกว่านะครับผมเพราะว่ายังไงพี่น้องคนที่ดูคลิป YouTube นะครับก็เป็นลูกหลานของเรานั่นแหละอย่าให้เขาไปยุ่งเกี่ยวเกี่ยวกับการพนันหรือยาเสพติดเลยนะครับอันนี้ไม่ดีไม่สนับสนุนนะครับผมนะ ต่อมาครับเป็นข้อที่สามครับ ก็คืออันนี้ก็ใกล้เคียงกันนะครับผมก็คือ เนื้อหาไหนครับนะที่มันดูแล้วเนี่ยครับทำให้คนดูเกิดอาการตกใจหรือสะเทือนอารมณ์ครับผมอันนี้เนี่ยผิดกฎเช่นเดียวกันนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับผมคืออะไรเหรอนี่ครับ การลบราค่าฟันเรื่องจริงแล้วก็ละครด้วยนะครับเช่นเรามีเออเราทำละครขึ้นมากับเพื่อนนะครับมีฉากที่สู้กันปูปาปูปาทำเอฟเฟกต์เลือดสาดเลย อย่างเงี้ยครับไม่ได้ครับผมเพราะว่าคนดูดูปุ๊บเนี่ยเขาจะตกใจเขาจะสะเทือนอารมณ์แล้วมันจะผิดกฎ YouTube ครับผมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงๆเลยสงครามจริงๆหรือว่าเป็นเรื่องที่เราแสดงขึ้นมาก็ห้ามทำให้คนดูตกใจหรือสะเทือนอารมณ์ครับผมอันนี้ฟังดูแล้วอาจจะแปลกๆนิดนึงนะนะครับก็คือพยายามทำอย่าอย่าให้คนดูที่แบบว่าดูเสร็จปุ๊บ ช็อกอะไรเงี้ยหรือร้องไห้อารมณ์ประมาณนี้ครับผมอันนี้ ต้องต้องระวังครับผมนะซึ่งผมก็ไม่สามารถบอกได้นะครับนะว่า limit มันเนี่ยจะถึงขั้นไหนครับมันอยู่ที่วิจารณญาณของเอ่อคนที่ตรวจใน YouTube นะครับผมนะซึ่งเราเลี่ยงได้เราก็พยายามเลี่ยงนะครับผมนะอันนี้ ต่อมาครับ ที่เพิ่มเติมครับผมก็คือ นอกจากดูแล้วตกใจแล้วก็สะเทือนอารมณ์แล้วเนี่ยครับผมถ้าเราดูแล้วเนี่ยครับเห็นว่าโหมันก่อให้เกิดความทุกข์ทรมานเนี่ย นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์นะครับผมถ้าเรามีการทารุณสัตว์ทำให้สัตว์เนี่ยครับมาสู้กันแล้วดูเจ็บป่วยเลือดตกยางออกอันนี้ครับก่อให้เกิดความทุกข์ทรมานผิดกฎครับผมซึ่งเรื่องนี้นะครับผมเจอมาแล้วสองเคสนะครับคืออะไรรู้ไหมไปดูกันครับ นี่ครับมีคนมาถามผมนะครับ หลายคนแล้วแหละบอกจาน ลงคลิปไก่ชนทีไร นะครับเจอปัญหาทุกทีเจอแจ้งกฎผิดกฎทุกทีนะครับผมก็เขาแจ้งไว้ชัดเจนแล้วไงนะว่าอย่าให้คลิปนะครับผมให้คนดูคลิปปุ๊บแล้วเนี่ยเกิดความรู้สึก ทารุณสัตว์ทรมานอย่างเงี้ยนะครับผมนะมันผิดกฎเพราะฉะนั้นไก่ชนไม่ได้นะครับผมนะอันนี้นะต่อมาครับวัวกระทิงชนก็ไม่ได้เช่นเดียวกันครับหรือเอาวัวชนกันนั่นแหละหรือหมากัดกันให้มีเลือดตกยางออกเนี่ยครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะว่ามันก่อให้เกิดความทุกข์ทรมานครับผมนะ อันนี้ฟังดูแล้วนะครับอาจจะขำๆนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่หลายคนเจอแล้วก็มาเล่าให้ผมฟังครับซึ่งผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงครับก็เลยได้แต่เตือนเอาไว้ก่อนครับผมนะเนื้อหาแนวอย่างเงี้ยนะครับให้ทุกข์ทรมานเอ่ยอะไรเอ่ยต้องเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงไปเลยนะครับผมนะตรงนี้ โอเคข้อต่อมาครับ ถ้าสมมุตินะครับนะว่าเราครับมีการ ทำวิดีโอนะครับหรือแสดงความคิดเห็นที่มันไม่เหมาะสมแล้วเนี่ย นะครับอย่างเช่นทำคลิปวิดีโอนะครับไปว่าคนนู้นไปว่าคนนี้ไปด่าคนนั้นด่าคนนี้หรือไปล่วงละเมิดทางเพศเขาเนี่ยครับอันนี้ไม่ได้ผิดกฎชัวร์ๆครับผมนะ นอกจากการทำคลิปวิดีโอแล้วครับผมดูตัวนี้นิดนึงก็คือนี่ ถ้าเราไปคอมเมนต์นะครับในวิดีโอของชาวบ้านโดยที่ไปด่าเขาไปว่าเขาครับผมอันนี้ก็ถือว่าผิดกฎ YouTube ครับผมนะถ้าเราโดนแจ้งเมื่อไหร่เราอาจจะโดนปิดช่องได้นะครับผม เรียกได้ว่านะไม่ไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปหรือเป็นการคอมเมนต์เราต้องระวังดีๆอย่าไปด่าอย่าไปว่าเขานะครับผมนะเรียกได้ว่าค่อยๆพูดค่อยๆจากันครับโลกนี้จะได้น่าอยู่นะครับผม ต่อมาครับ เราอาจจะไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าเขานะแต่ว่าเราเอาเบอร์โทรเขาบ้านเลขที่เขาบัตรเครดิตเขาไปโพสต์ลงไปทำเป็นคลิปวิดีโอเลยหรือว่าไปโพสต์ลงไปในคอมเมนต์ในใต้วิดีโอของเขาอันนี้ก็ผิดกฎนะครับเพราะว่าเป็นการเปิดเผยข้อมูลของคนอื่นที่เขาไม่ได้ยินยอมครับผมอันนี้ต้องระวังครับผมนะอันนี้อาจจะเป็นบ้านเลขที่เบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมนะเผลอๆอาจจะโดนฟ้องจากตำรวจได้นะครับผมตัวนี้ต้องระวังดีๆครับผมนะซึ่งถ้าเราเจอปัญหานี้ครับในคอมเมนต์นะครับผมนะสมมติว่าเราเจอคอมเมนต์ไหนเนี่ยที่แบบเอ้ยเอาบ้านเลขที่เราไปแบบประชาชนเราไปหรือมาด่าว่าเรานะครับเราก็สามารถที่จะรายงานได้ครับผมนะที่คอมเมนต์นะ กดที่จุดสามจุดตรงนี้ปุ๊บแล้วกดรายงานได้เลยครับผม นะถ้าเขามาล่วงละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของเรานั่นเองครับผมนะอันนี้ผิดกฎนะครับผมโอเคครับตรงนี้ต้องระวังด้วยนะครับผมนะเราเรียกว่าเราอยู่เงียบๆในมุมของเราดีกว่านะทำคลิปอย่างสนุกสนานไปพอแล้วอย่าไปยุ่งอะไรกับชาวบ้านเยอะเพราะว่ามันก็จะมีผลเสียเยอะนะครับผมนะยกเว้น เรามีการ collab กันอย่างนี้โอเคครับผมนะร่วมกันทำในสิ่งที่ดีอย่างเงี้ยมันถูกต้องนะครับผมโอเคนะ ต่อมาครับ อันนี้ครับผมเป็นอันที่สำคัญอีกอันหนึ่งครับผมซึ่งหลายคนชอบทำผิดครับผมคือสแปมนะ คำว่าสแปมนะครับผมผมสรุปมาให้เลยนะก็คือ ชื่อวิดีโอหรือแท็กครับผมนะมันต้องตรงกับเนื้อหาด้วยนะยกตัวอย่างเช่นเนื้อหาของผมครับ สอนเกี่ยวกับการทำขนมถ้วยนะแต่ผมไปตั้งชื่อวิดีโอว่ารีบดูก่อนโดนลบนะครับขนมอะไรที่ อร่อยที่สุดในสามโลกดูแล้วเนี่ยมัน เอ่อทำให้คึกสมมติประมาณนี้เห็นไหมครับคือชื่อวิดีโอกับเนื้อหาเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลย นะอันนี้เขาเรียกว่าสแปมนะครับผมหรือว่าเราทำวิดีโอสอนเกี่ยวกับการทำขนมครก แต่ในแท็กเราใส่เป็นว่า วันลอยกระทงนะในแท็กเราใส่เป็นว่า ครีมหน้าเด้ง เห็นไหมครับอย่างเงี้ยมันคนละเรื่องกันเลยอย่างนี้เขาเรียกว่าสแปมนั่นเองมันผิดนะครับผม นะอันนี้คือชื่อวิดีโอแล้วก็แท็กต่อมาคล้ายๆกันครับก็คือหน้าปกเหมือนกันนะครับผมนะหน้าปกเนี่ยมันต้องตรงกับเนื้อหาด้วยนะเราทำเนื้อหาเกี่ยวกับการตกปลาหน้าปกกลายเป็นรูปสาวๆสวยๆอย่างนี้เพื่อที่ว่าจะล่อให้คนครับเห็นรูปสาวสวยปุ๊บแล้วมาคลิกดูคลิปของเราอันนี้ผิดกฎเต็มๆเขาเรียกว่าสแปมนะครับผมอันนี้เห็นหลายคนทำเลยนะชอบเอารูปผู้หญิงสาวๆสวยๆมาล่อให้คนมาคลิกเพื่อที่จะมาดูคลิปของเราแต่คลิกเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ผลที่เกิดขึ้นคือรูปไม่ตรงปกครับผมนะกลายเป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้อันนี้เรียกว่าสแปมมีโอกาสโดนปิดช่องได้นะครับผมนะสรุปคือห้ามมีรูปไม่ดีนั่นเองนะและสุดท้ายครับผมเล่าไปแล้วนะก็คือ ห้ามอัพคลิปซ้ำนะครับผมนะเราถ่ายเต่าตัวนี้มาปุ๊บลงคลิปแรกเสร็จปุ๊บนะครับคลิปเดิมที่เป็นเต่าตัวนี้แหละเพิ่มตัวหนังสือสามบรรทัดตึกตึกตึกอัพใหม่ นะครับคลิปสองคลิปที่สามเพิ่มอีกสี่บรรทัดอย่างเงี้ยครับเขาเรียกเป็นการทำคลิปซ้ำอันนี้จะโดนมีโอกาสโดนปิดช่องได้นะครับผมอันนี้ต้องระวังให้ดีๆนะมี case study แล้วนะครับผมนะช่องของพี่ท่านนี้ครับโอ้โหเรียกได้ว่าคนติดตามนี่ประมาณสามล้าน sub แล้วครับผมนะแต่ว่าเขาทำผิดกฎทางด้านนี้คือเจ้าตัวชื่อนะครับแล้วก็เจ้าตัวหน้าปกครับผมนะมันไม่ค่อยตรงกับเนื้อหาในวิดีโอเท่าไหร่ก็เลยโดน YouTube นะครับผมเรียกได้ว่าสั่งระงับการสร้างรายได้ไปประมาณหนึ่งเดือนครับผมนะอันนี้เห็นไหมครับเป็น case study เฉยๆนะครับผมอันนี้ผมไม่ต้องการที่จะมาต่อว่าหรือมาอะไรกับช่องนี้นะครับผมผมแค่ยกตัวอย่างให้ดูว่าเราอย่าทำผิดกฎเท่านั้นเองครับผมแล้วเราก็จะปลอดภัยครับผมนะอันนี้เป็นอุทาหรณ์เฉยๆครับผมไม่ได้ต้องการที่จะมามาต่อว่าหรือมาพูดอะไรนะครับผมอันนี้ต้องออกตัวไว้ก่อนนะโอเคนะครับนะที่ผมจะให้ดูช่องนี้ก็คือว่า แม้แต่ช่องที่มี sub เยอะๆนะครับถึงสามล้านสามล้าน sub ถ้ามันผิดกฎเนี่ยนะครับผมไม่เกี่ยวนะว่าเราจะมี sub เยอะ sub น้อยต่อให้มีคน sub แค่หนึ่ง sub กับสาม สามล้าน sub ผิดกฎเหมือนกันความผิดก็คือความผิดครับโดนเท่าๆกันเพราะว่าเราเป็นคนเหมือนกันนะครับผมความกฎหมายก็คือบังคับกับคนทุกคนเท่าเท่ากัน ไม่ใช่ว่าคนนี้บ้านรวยกว่าคนนี้ sub เยอะกว่าจะไม่โดนบังคับด้วยกฎหมายอันนี้ไม่ใช่โดนเหมือนเหมือนกันนะครับผมโอเคนะ ต่อมาครับ ข้อนี้ครับทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับผมเรื่องลิขสิทธิ์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเพลงนะห้ามใช้นะครับผมเพลงฮิตๆกันห้ามใช้นะแจกโปรแกรมอันนี้ก็ไม่ได้ครับผมนะอย่างเช่น แจกแคร็กโปรแกรมอย่างนี้ก็ผิดกฎ YouTube ไม่ได้ครับผมนะแจกวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรมเถื่อนนี้ไม่ได้ผิดกฎอีกนะครับสอนวิธีการโหลด วิดีโอจาก YouTube ก็ไม่ได้ผิดอีก เพราะว่าเป็นกฎของ YouTube บอกว่าห้ามโหลดอะไรลงจาก YouTube นะครับผมอันนี้ก็ผิดอีก นะครับโอเคนะเรื่องเพลงก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วครับผมละมีเว็บไซต์เพลงฟรีจาก YouTube เยอะแยะเลยเราก็เลือกมาใช้งานได้ครับผม นะแล้วก็คลิปวิดีโอเช่นเดียวกันนะครับผมนะไปเอาคลิปไฮไลท์บอลไอ้คลิปอะไรของชาวบ้านมา คือคลิปอันไหนเพลงอันไหนที่มันไม่ใช่ของเรามีโอกาสติดลิขสิทธิ์หมดยกเว้นเขาบอกว่าไม่มีลิขสิทธิ์ให้ใช้ได้อันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับผม นะอันนี้ต้องระวังเรื่องลิขสิทธิ์ครับผมนี่ ผมยกตัวอย่างยกตัวอย่างนี้ให้ดูครับมีหลายคนสอบถามผมว่าอาจารย์แล้วพวกรวมเพลงต่างๆอันนี้แหละเขาทำได้อย่างไรครับผมเนี่ยนะบางช่องครับไม่ได้เป็นช่องของเจ้าตัว เจ้าของลิขสิทธิ์เองนะเห็นไหมบางช่องเนี่ยไม่ได้เป็นของแกมมี่ไม่ได้เป็นของ อาร์ เอส หรือไม่เป็นของอะไรก็ตามเป็นคนธรรมดาแต่ทำไมเขาทำได้รวมเพลงเยอะๆเนี่ยแหละยอดวิวก็เยอะด้วยนะ คำตอบก็คือเขา ทำได้ได้ยอดวิวแต่ว่าเขาไม่ได้เงินครับผมนะเงินนะครับจะตกไปอยู่ที่เจ้าของลิขสิทธิ์เพลงนั่นเองครับผม นะหลายคนอาจจะถามผมต่อว่าอ้าวจารย์แล้วทำไมไม่โดนลบล่ะ คือเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงเขาจะพิจารณาเองนะครับนะว่าเขาจะสั่งลบเจ้าตัวเพลงนี้หรือเปล่า นะครับเจ้าของลิขสิทธิ์บางคนอาจจะไม่สั่งลบเพราะว่าเห็นว่าคลิปนี้ครับมันสามารถสร้างเงินได้ดีน่าจะสร้างเงินได้ดีนะก็เลยเอาเงินจากคลิปนี้เข้ากระเป๋าตัวเองซะเลยไม่ต้องลบครับผม เห็นไหมก็คือได้เงินดีกว่าจะลบทำไมหรือเจ้าของลิขสิทธิ์บางคนจะบอกว่าไม่เอาอะนะครับลบสั่งลบเลยอันนี้ก็ได้แล้วแต่เจ้าของลิขสิทธิ์เขาจะสั่งครับผมซึ่งเราไม่มีทางรู้ได้ครับว่าเขาจะสั่งอย่างไรครับผมนะเพราะฉะนั้นความปลอดภัยของเราที่สุดก็คืออย่าทำเลยครับผมนะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์แล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับช่องได้นะครับผม โอเคนะครับ ต่อมาครับอันนี้ครับก็คือ Article สิบสาม ครับผมที่ผมเคยเล่าไปในคลิปก่อนหน้านั้นแล้วครับผมนะ หลายคนนะครับบอกผมว่ามันเกิดขึ้นที่ประเทศยุโรปในฝั่งของ อี ยู แล้วมันเกี่ยวอะไรกับประเทศไทยล่ะจานประเทศไทยไม่เกี่ยวเลยไม่น่าจะมีผลมั้งคำตอบของผมก็คือถ้าพูดมุมนั้นก็ถูกต้องแต่ผมจะบอกให้อีกมุมหนึ่งก็คือว่าเมื่อมีกฎนี้นะครับมาที่ อี ยู นะ YouTube ก็จะต้องทำการอะไรครับผมทำการที่จะตรวจสอบเนื้อหาเข้มมากยิ่งขึ้นนะครับพอตรวจสอบเข้มมากยิ่งขึ้น YouTube ก็จะต้องมีกฎอะไรมากมายเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นครับผม ซึ่งกฎเพิ่มเติมมากขึ้นเขาไม่ได้บังคับเฉพาะ อี ยู นะเวลาเขาออกกฎใหม่มา YouTube เขาบังคับทั้งโลกครับผมนี่แหละครับมันจะส่งผลกับเราตรงนี้นั่นเองนะก็คือกฎใหม่ที่ออกมาจะบังคับกับคนที่เอาคลิปลง YouTube ทั้งหมดเลยเขาไม่ได้บังคับเฉพาะ อี ยู ครับ นะเห็นไหมครับนะมันจะส่งผลทางอ้อมที่มาเจอเรามันอาจจะไม่ส่งผลทางตรงแต่มันมาทางอ้อมทำให้กฎมันเข้มขึ้นนั่นเองครับผม นะซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าเอาจารย์ไอ้กฎ Article สิบสาม คืออะไรผมทบทวนให้ก่อนเลยครับ คือปกติครับเวลาคนอัพคลิปที่มันมีลิขสิทธิ์ปุ๊บเนี่ยครับนะ เจ้าตัวรายได้ครับก็คือ YouTube นะครับจะโอนให้เจ้าของลิขสิทธิ์ไปเลยนะ เนี่ยคือรายได้ครับ YouTube จะโอนให้เจ้าของลิขสิทธิ์ไปเลยแต่ถ้ามีกฎนี้ขึ้นมาครับนะ YouTube ซวยด้วยก็คือว่าจะต้อง เอารายได้นะครับผมที่เรียกว่าที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นั่นแหละนะครับผม YouTube ต้องร่วมจ่ายด้วยนะครับจากปกติ YouTube เป็นแค่ตัวกลางเอารายได้จากคนดูวิดีโอไปให้เจ้าของลิขสิทธิ์แต่ตอนนี้ YouTube ถือว่า สมรู้ร่วมคิดด้วยประมาณนี้นะครับผมก็คือเป็นแพลตฟอร์มนะครับเขาเลยต้องเอาเงินของ YouTube เนี่ยมาจ่ายให้เจ้าของลิขสิทธิ์ด้วยเรียกว่าโดนหางเลขไปด้วยนี่นะครับคือ Article สิบสาม นั่นเองครับผมเขาเลยต้องออกกฎมาเข้มมากยิ่งขึ้นครับผมเพื่อที่จะป้องกันตัวเองครับ โอเคไหมครับผมนะนี่แหละครับผมนะเป็นเจ้าตัว กฎนะครับผมนะข้อควรระวังทั้งหมดนะครับห้าข้อที่ผมฝากเอาไว้ครับแล้วก็อย่าลืมครับสิ่งที่ผมบอกก็คือว่าปี สองพันสิบเก้า YouTube ยังสามารถทำเงินได้อยู่จากยูทูบเบอร์ได้เหมือนปกติเลยนะครับแต่ว่ากฎมันจะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเมื่อมีแผงขายผลไม้ที่มันเยอะขึ้นเมื่อมีคนเยอะเรื่องมันก็เลยต้องเยอะพอเรื่องเยอะเสร็จปุ๊บคนที่เป็นเจ้าของสถานที่ครับผมเป็นเจ้าของตลาดเนี่ยแหละเขาเลยต้องออกกฎมาเข้มมากยิ่งขึ้นครับผมนะอย่าลืมนะครับทำความเข้าใจให้ครบทั้งห้าข้อครับผมและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเราก็จะปลอดภัย นะครับจากการโดนปิดช่องหรือจากการโดนแบนไม่สร้างรายได้ครับและเราก็จะมีความสุขกับเงินที่เข้ามาทุกๆเดือนนั่นเองครับผม นะพี่น้องท่านไหนครับดูคลิปนี้แล้วครับมีข้อสงสัยอะไรครับสอบถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับนะผมจะเข้ามาตอบคำถามกับทุกท่านครับแล้วก็อย่าลืมครับผมกดติดตามช่องตุ๋งตุ๋งแล้วกดคอมเออกดกระดิ่งด้วยนะครับผมติ้งติ้งนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมแหมลิ้นพันกันเลยนะครับนะตอนนี้ผมอยู่ที่อุบลนะครับผมวิวอาจจะแปลกนิดนึงนะเรียกได้ว่ามาสอนที่อุบลครับนะไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับอยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด โอเคสาม สอง หนึ่ง action สร้างรายได้จาก YouTube ปี สองพันสิบเก้า มันจะสามารถทำเงินอยู่ได้ไหมแล้วมันมีข้อควรระวังอะไรบ้าง วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ